เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า การแก้กรรมนั้นจำเป็นหรือไม่คะ ที่ต้องถือศีลบวชชีพราหมณ์ การแก้กรรมทำแล้วดีขึ้นหรือไม่คะ มีวิธีอื่นอีกหรือไม่คะ เจริญพร จะแก้กรรมเนี่ย ทำได้ด้วยการสร้างบุญ บุญที่เราสร้างจะไปเจือจางให้กรรมนั้นเนี่ยเบาบางลง ทำบาปทำกรรมเอาไว้ก็เหมือนกับเติมเกลือ เราจะแก้ก็ต้องเติมน้ำเพื่อให้ เกลือน่ะมันเจือจางความเค็มจะได้น้อยลง เกลือไม่ได้หายไปไหนนะยังอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อน้ำเยอะๆมันก็ทำให้ทุเลาเบาบางนั่นเอง วิธีการสร้างบุญโดยย่อก็คือ การให้ทาน การรักษาศีล และการทำสมาธิภาวนา การบวชชีพราหมณ์ก็เป็นการถือศีลและสวดมนต์ทำสมาธิภาวนาแบบหนึ่งเนี่ยก็ได้บุญ ซึ่งเราก็สามารถทำด้วยวิธีการอื่นๆได้อีกเช่นกัน ใครติดขัดเรื่องเวลายังไม่สามารถลางานอย่างนั้นได้ อะไรที่เป็นการให้ทาน การรักษาศีลเราทำได้ เราทำเลยทุกวัน แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิภาวนาทุกวัน อย่างนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้วิบากกรรมนั้นเบาบางแล้วคลี่คลายหายไปในที่สุด เจริญพร